ยินดีต้อนรับกลับนะคะ เข้าสู่รายการ 5 Minutes with Science นะคะ เราจะเรียนวิทยาศาสตร์กันภายใน 5 นาที คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2สำหรับวันนี้นะคะ เป็นคาบที่ 2 เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูดูคลิปนี้แสดงว่าทำแบบฝึกหัดหน้า 16 เสร็จแล้วนะคะ แล้วค่อยมาดูใหม่ อ่ะ โอเคสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โพสต์ลงใต้คอมเมนต์ของคลิปที่แล้วด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ มาว่ากันต่อ เมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารที่ให้พลังงานไปแล้วนะคะ สารอาหารที่ให้พลังงานเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนอยู่ในเนื้อสัตว์นะคะ นม ไข่ ถั่ว แล้วก็งา คาร์โบไฮเดรตก็คืออยู่ในกลุ่มของแป้ง ข้าว ขนมปัง น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไขมันก็เป็นไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์ ทีนี้ ลืม เราต้องจับเวลาด้วย ใช่ เนี่ยเริ่มนะ จับเวลา 5 นาทีนะคะ มาต่อ ทีนี้ในสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานค่ะ ถ้ายังจำได้ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็จะประกอบไปด้วย ตัว เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ เราได้จากผักวิตามินนะคะ ได้จากผลไม้แล้วก็น้ำนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันค่ะ เกลือแร่นะคะ เกลือแร่พบได้ในพืชแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ซึ่งร่างกายของเราเนี่ยต้องการเกลือแร่แต่ละชนิด เกลือแร่มีหลายชนิดค่ะ เกลือแร่แต่ละชนิดที่ ร่างกายต้องการค่ะ ก็จะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของแคลเซียม ฟอสฟอรัส ไอโอดีน เหล็ก โซเดียม แมกนีเซียมนะคะ แต่หลักก็จะเป็นกลุ่มของแคลเซียม ไอโอดีน เหล็กนะ พบได้ในพืชกับผักนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์บางชนิด ประโยชน์ค่ะทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรค นะคะ ถ้าได้รับไม่เพียงพอ ได้รับเกลือแร่ไม่เพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามประเภทของเกลือแร่ที่เราขาด เมื่อกี้ครูบอกว่าเกลือแร่มีหลายชนิดถูกไหมนะคะ ทีนี้เราไปดูกัน ถ้าขาดเกลือแร่ เช่น ขาดแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ย มันจะเป็น เกี่ยวกับพวกกระดูกและฟันนะคะ ถ้ามีแคลเซียมน้อยเกินไปจะเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูก กระดูกอ่อน กระดูกไม่แข็งแรง ข้อต่อตรงกระดูกบวม นะคะ ทางแก้ก็คือต้องกินแคลเซียมเข้าไปค่ะ อาจจะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นยาเสริมใช่ไหม แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยค่ะ เราก็สามารถได้หาได้จากอาหารทั่วไป เช่นนมสดมีแคลเซียมนะคะ ปลาที่กินกระดูกได้ ที่กินทั้งตัวค่ะ พวกปลาเข็มอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลุ่มผักสีเขียวหรือกินน้ำมันตับปลาก็ได้นะคะ ในส่วนของธาตุเหล็กนะ เกลือแร่ประเภทธาตุเหล็กค่ะ ถ้า มีธาตุเหล็กในร่างกายน้อยเกินไปจะทำให้เกิดโรคโลหิตจางภูมิต้านทานต่ำนะคะเปลือกตาขาวซีดเล็บเปราะนะคะทางแก้ก็คือต้องกินในกลุ่มของเครื่องในสัตว์เพิ่มเข้าไปนะคะเนื้อสัตว์บางชนิดแล้วก็ผักใบเขียว ไอโอดีนนะคะ ไอโอดีนถ้าเราขาดไอโอดีนค่ะจะทำให้เกิดโรคคอหอยพอกนะคะแล้วก็ต่อมไทรอยด์บวมถ้าเป็นในเด็กค่ะเด็กจะร่างแคะแกรนนะคะแล้วก็สติปัญญาเสื่อมถ้าขาดไอโอดีนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกินอาหารทะเลหรือเกลือสมุทรนะคะเพื่อเสริมไอโอดีนเราเข้าไปเกลือสมุทรก็คือเกลือที่ได้จากน้ำทะเลค่ะ ถัดมา เกลือแร่ไปแล้วคือถัดมาคือวิตามินนะคะ วิตามินจะพบได้ในผลไม้ค่ะทุกชนิดเลยนะคะประโยชน์ก็ทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงไม่มีโรคนะคะถ้าได้รับไม่เพียงพอก็จะเกิดโรคต่างๆตามประเภทของวิตามินที่เราขาด นะคะ อ่ะทีนี้วิตามินเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำเปล่าธรรมดานะคะกับกลุ่มที่ละลายได้ในไขมันนะดูกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำก่อนกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำค่ะจะเป็นกลุ่มของวิตามิน B กับวิตามิน C นะคะ วิธีการจำง่ายๆนักเรียนสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่องดื่มที่ผสมวิตามินใช่ไหมคะถ้าใครสังเกตหนูจะเห็นว่าไอ้เจ้าเครื่องดื่มผสมวิตามินเนี่ยมันออกมาแค่เครื่องดื่มวิตามิน C กับวิตามิน B เบิร์ดถูกไหมเพราะว่าพวกนี้ค่ะมันรวมอยู่กับในน้ำดื่มได้เขาก็เลยผลิตออกมาได้แค่ C กับ B แต่วิตามินตัวอื่นๆค่ะจำเป็นที่จะต้องละลายได้ด้วยไขมันณตอนนี้จึงยังไม่มีใครผลิตออกมาเป็นเครื่องดื่มได้ นะคะ กลุ่มที่ละลายได้ในไขมันค่ะคุณครูจะจำเป็น A เด็ก A D E K A เด็กนะคะกลุ่มนี้เราจะต้องกินไขมันเข้าไปนะคะเพื่อทำให้เขาละลาย ทีนี้วิตามินแต่ละอย่างค่ะก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันนะคะ ครูก็จะมีวิธีการท่องจำค่ะอย่างนี้คุณครูจะท่องจำว่า A ตานะคะ A วิตามิน A จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตานะคะชา B เกี่ยวกับโรคเหน็บชาต่างๆนะคะเลือด C เกี่ยวกับการเลือดที่ออกตามไรฟันนะ D แดด นะคะได้จากแสงแดดแล้วก็บางคนก็จำเป็น D ดูก็คือเกี่ยวกับกระดูกนะคะ E หมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องระบบการสืบพันธุ์แล้วก็ K แข็งแข็งในที่นี้หมายถึงทำให้เลือดแข็งตัวนะคะ สุดท้ายกลุ่มอาหารที่ไม่ให้พลังงานแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องกินนะคะนั่นก็คือน้ำนั่นเอง น้ำนะคะก็คือของเหลวต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลม แบบนี้ค่ะก็จัดว่าเป็นน้ำทั้งหมดเพียงแต่ว่าน้ำที่จะไปเปิดประโยชน์กับร่างกายได้มากที่สุดก็คือกลุ่มของน้ำเปล่า นะคะประโยชน์ก็คือทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงไม่มีโรคนะคะถ้ากินน้ำน้อยไปนะคะเขาจะเรียกเกิดว่าเป็นโรคฮีทสโตรกนะคะคืออุณหภูมิที่ตัวเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะร่างกายจะเกร็งเกิดตะคริวหมดแรงหน้ามืดวิงเวียน รายที่ ระบายอุณหภูมิไม่ทันค่ะก็อาจจะเสียชีวิตได้ นอนน้ำแสนสำคัญนะคะ อันนี้ควรจำไว้นะคะเราควรดื่มน้ำวันละ6 ถึง 8แก้วนะคะแล้วก็รับประทานผักผลไม้ที่มีน้ำผสมอยู่มากๆนะคะเช่น ส้มแตงโมสับปะรด นะคะมนุษย์จะขาดน้ำได้ไม่เกิน7วันขึ้นอยู่กับความร้อนของอากาศแล้วยิ่งอากาศร้อนมากเราก็ต้องการน้ำมากขึ้น นะคะและร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำจำนวน 60% ของน้ำหนักตัว นะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเรามีน้ำเยอะมากเลยค่ะเราจึงต้องกินน้ำทดแทนเข้าไปเวลาอากาศร้อนเหงื่อก็จะออก หมดเวลา นี่ขนาดพยายามรีบเลยนะเนี่ยโอเคแต่ว่าครบนะ ครบกระบวนการความรู้ที่ครูจดไว้นั่นแหละนะคะหลักๆก็คือเราต้องดื่มน้ำวันละ 6 ถึง 8แก้วเราไม่สามารถขาดน้ำได้นานเกิน7วันนะคะไม่งั้นก็จะฮีทสโตรกเสียชีวิต โอเค นาฬิกาดังก็จริงแต่จบนะคะจบตามสไลด์ของครูเลยทีนี้มาในส่วนของการบ้าน นะคะการบ้านอีกหนึ่งหน้านะคะคือหน้า17นะคะให้เด็กๆตอบคำถามในหน้า17ให้เรียบร้อยนะจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะถ่ายรูปนะคะแล้วก็โพสต์ลงใต้คอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ใดๆก็ตามครูให้โอกาสส่งงานได้ ถึง วันศุกร์เพราะวันเสาร์นะคะเราจะมาตรวจงานพร้อมกันอีกทีหนึ่ง นะ ช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ให้ตั้งใจเรียนนะคะมันจะขลุกขลักนิดหน่อยแต่ว่าก็สู้ไปด้วยกันโอเคค่ะไปทำงานได้สวัสดีค่ะ